แม่นางตะเคียนครับ ผมนำของที่ผมเตรียมมาถวายให้กับแม่นางนะครับ ผมทำตามที่ผมเคยมาขอกับแม่นางไว้แล้วนะครับ นี่ครับแม่นางที่ผมได้พูดไว้กับแม่นางตะเคียนเมื่อครั้งก่อนว่า ถ้าผมได้เจอผมจะนำของมาถวายแม่นางตะเคียนครับ สวัสดีครับ สวัสดีพี่พี่ เอฟ ซี ที่น่ารักทุกท่านเลยนะครับ ก็อยู่กับผมนะ ช่องชายกิจนะทุกคน ทุกคนครับ วันนี้ผมจะขึ้นไปทำการไหว้เจ้าแม่ตะเคียนนะ หรือที่อยู่เป็นคนยังไงอะคอยดูแลปกป้องหมู่บ้านใส่หมอกนะ วันนี้ผมก็เลยอยากจะขึ้นมากราบไหว้ท่านนะ ผมช่วยผมนะ ให้ช่วยเจอภรรยา แต่ตอนนี้ผมไม่ได้เจอภรรยาแล้ว ผมก็เลยจะนำของมาให้แม่นางตะเคียนนะ นี่สิ่งที่ผมเตรียมมาคือผลไม้นะ ดูส้มสาลี่แอปเปิลนะองุ่นเนี่ย ผมเตรียมมาที่จะมาถวายให้แม่นางตะเคียนนะ ก็ถือว่าวันนี้เป็นวันดีสำหรับผมเลยนะ ที่จะขึ้นมาให้ของแม่นางตะเคียน ก็คือเหมือนเราพูดไปว่าให้เขาช่วยเรา ถ้าเขาช่วยเราได้ เราก็จะนำของที่เราได้พูดกับแม่นางตะเคียนนะมาถวายให้กับแม่นางนะ ก็วันนี้ก็จะไปอยู่อยู่ตรงนั้นว่าแม่นางตะเคียนจะออกมาให้ผมเห็นไหม เดี๋ยวฝากพี่พี่ทุกคนกดไลค์กดแชร์กดติดตามคลิปผมด้วยและช่องผมด้วยนะ ก็ดูคลิปผมก็อย่าเพิ่งกดข้ามโฆษณานะ เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมและให้ผมมีกำลังใจทำคลิปต่อๆไปให้พวกพี่ๆทุกคนได้รับชมกันนะ ไปทุกคนเดินทางกันดีกว่ามาทุกคนตอนนี้ก็เริ่มเดินทางต่อแล้วนะ ผมดูทุกคนเมื่อก่อนตรงเนี้ยดอกทองอุไรขึ้นบานเต็มเลยนะ แต่ตอนนี้มันก็เป็นไปตามกะกาลเวลาเนอะ มีเดี๋ยวมันก็ร่วงหมด ถือว่าวันนี้เป็นวันดีนะ แต่ผมก็ยังมีเรื่องทุกข์ใจนิดหน่อย คือผมเขาไม่อนุญาตให้ผมเข้าไปในเมืองลับแลนะตอนนี้ ผมก็คงต้องทำตามที่เขาบอกแหละ เราฝ่าฝืนกฎเขาไม่ได้ เขาบอกว่าถ้าถึงเวลาถ้าเขาใจอ่อนเดี๋ยวเขาให้ผมเข้าไปเองนะ ตอนนี้ผมก็ต้องทำใจอะ เราไปทำให้เขาโกรธไปแบบให้ลูกสาวเขาหนีตามเราออกมานะ เราก็ต้องยอมรับในสิ่งที่มันเกิดขึ้น เดี๋ยวว่างๆผมจะพา น้องต้นไม้มาเดินป่ากับผมนะ แต่ตอนนี้น้องต้นไม้ก็คือ ต้องไปเรียนนะ ไปศึกษาหาความรู้ให้เยอะๆ น้องก็บอกว่าน้องอยากจะมาเข้าป่านะ ผมก็บอกน้องไปว่าเดี๋ยวให้โรงเรียนหยุดก่อนค่อยมานะ ก็คงไม่มีอะไรเกิดขึ้นนะ แม่นางตะเคียนก็ คงจะ รับของที่ผมเตรียมมาแหละ ให้ พรกับผมนะ ให้สิ่งดีๆกับผมกลับนะ ไม่เอาเข้าร้ายอะไรสัก สักอย่างแล้วตอนนี้ก็เพิ่งจะได้พักจากการตามหาภรรยานะ บรรยากาศที่นี่ดีมากเลยนะทุกคน ผมมาตั้งนานผมเพิ่งจะเจอนะ ว่ามันมีนี่ ต้นดอกชบาอยู่ต้นหนึ่งนะเจอไหมดอกไม่ใช่ต้นนะทุกคน มีอยู่ดอกเดียวนะทั้งต้น ตอนนี้เหมือนบรรยากาศจะ ร่มรื่นนะ เพราะว่า อะไรก็ไม่รู้นะ ตอนนี้จู่ๆฟ้าก็ ร่มให้เฉยเลย จากก่อนที่ผมมาเนี่ย แดดแรงแรง พอมา เกือบเกือบจะถึงที่ของแม่นางตะเคียนเนี่ย กลับร่มเข้ามาเลยนะ ทุกคน เมื่อก่อนที่ทางที่ผมเข้ามา ดอกทองอุไรเนี่ย ไม่มีเลยนะ พอผมมาถึงจุดตรงเนี้ย ดอกมันมีนะ ต้นมันยังมีดอกเยอะเลยนะ ไปทุกคนเดี๋ยวเราไป ที่ของ แม่นางตะเคียนดีกว่า ท้องฟ้าก็ โปร่งดีนะวันนี้ ไปทุกคน เดี๋ยวเดินทางกันไปหาแม่นางตะเคียน ตอนนี้ผมเดินมาถึงที่ของแม่นางตะเคียนแล้วนะ นี่ทุกคนผมมาถึงแล้ว เดี๋ยวผมจะทำการเข้าไป เคารพท่านก่อนนะ แม่นางตะเคียนก่อนนะ ตั้งกล้องไว้ตรงนี้นะ ผมเนี่ยจะถวายแบบนี้ทั้งถุงเลยนะทุกคน แม่นางตะเคียนครับผมนำของที่ผมเตรียมมาถวายให้กับแม่นางนะครับ ผมทำตามที่ผมเคยมาขอกับแม่นางไว้แล้วนะครับ วันนี้ผมอยากจะมาขอขมานะครับ เหมือนผมจะมาแก้บนนะครับที่เคยขอกับแม่นางตะเคียนไป ถ้าแม่นางรับรู้แล้วก็ โปรด ออกมาให้ผมเห็นด้วยนะครับ ครับ ยังไงก็ไม่รู้นะครับเดี๋ยว ผมจะขอ ดู เดี๋ยวไปดูรอบๆต้นนี้ต้นแม่ต้นตะเคียนกันนะว่ามีอะไร เปลี่ยนแปลงหรือมีใครมาทำอะไรไม่ดี ตรงนี้หรือเปล่านะไปทุกคนเดี๋ยว หาส่องดู ไปหาดูข้างๆกันว่ามีอะไรเปลี่ยนแปลงไหม น่าจะเป็นนายพรานนะทุกคน ที่ ยิงปังปังปังนะ ไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลงนะทุกคนที่นี่ ก็ ต้องหาดูรอบๆนะ เผื่อมีอะไรไม่ดี เสียงตัวอะไรก็ไม่รู้นะ งั้นเดี๋ยวผมจะนั่งรอแม่นางตะเคียนตรงนี้ก่อนนะ ให้เขาเขาคงจะรับรู้แล้วแต่คง ยังไม่อยากจะออกมาหรือเปล่านะ เดี๋ยว ตั้งกล้องคุยกับพี่ๆกันดีกว่านะ มาทุกคน มาทุกคนตอนนี้ผมจะ นั่งคุยกับพวกพี่ๆกันทุกคนนะ คือที่ผมต้องมาที่เนี้ยก็คือ ผมอะ ได้มาที่เนี้ยก่อน ก่อนจะไปตามหาภรรยานะ ผมบอกกับมาขอกับแม่นางตะเคียนว่า ถ้าผมเจอภรรยาเนี่ย ผมจะ นำของมาถวายให้ท่านนะ แล้วผมก็ได้เจอกับภรรยาแล้ว ก็จะมาเหมือนมาแก้บนนะทุกคนกับแม่นางตะเคียน ตอนนี้ก็บรรยากาศก็ร่มรื่นนะ ไม่ร้อนนะตอนนี้ แต่ บริเวณผมอยู่เนี่ยไม่ร้อนนะ แต่ข้างนอกนะเหมือนจะร้อนจัดเลยข้างข้างนอกที่ผม เจอ ผมก็จะรอแม่นางตะเคียน จนกว่าจะออกมานะ แล้วผมค่อยกลับ ก็วันนั้นผมไป หาท่าน ไปตามหาท่านชีปะขาวแล้วนะ ผมก็ไป ผมได้เอาของพวก น้ำพวกขนมทานเล่นไปให้เขานะ แต่ท่านชีปะขาวไม่ รับพวกขนมนะ เขารับแค่ น้ำเปล่ากับน้ำพวก น้ำหวานอะไรพวกเนี้ย ก็ตอนนี้ก็ผมว่า ควันหรือฝุ่น พี เอ็ม สองจุดห้า ก็เยอะนะทุกคน ก็ฝากพี่ๆทุกคนดูแลสุขภาพกันด้วยนะ แถวกรุงเทพเนี่ยผม ดูข่าวมาว่า พี เอ็ม สองจุดห้า หนาปึกเลยนะ ผม เหมือนมีใครมาจับหลังผมนะเมื่อกี้เนี่ย หรือผมคิดไปเองหรือเปล่า เหมือนโมโตคอจะวิ่งขึ้นเขานะวันนี้ เสียงดังดังลั่นป่าเลย หลายวันมาละที่ผมมาหมู่บ้านไทรหมอกอะ ผมกลับไม่เจอใครนะ ผมเจอแค่ลุงคนที่เลี้ยงแพะนะ เขาบอกว่าชาวบ้านที่นี่ก็คือกลับเมืองกันนะ เดี๋ยว ผมจะพาน้องต้นไม้กับผมเนี่ย เข้ามาในหมู่บ้านสายหมอกนะ เข้ามาเยี่ยมทุกคนที่อยู่ในนี้ วันที่ผมมาผมไม่เจอใคร มันก็คือแบบเฟลเลยนะ แบบไม่เจอใครเลย ถึงแม่นางตะเคียนไม่ออกมาเราได้มาแก้บนที่เราได้ พูดไว้อะเมื่อกี้ผม รู้สึกอีกแล้วนะมีอะไรมาจับหลังผมก็ไม่รู้ หรือจะเป็นแม่นางตะเคียนมาแกล้งผมหรือเปล่า เหมือนว่าเขาจะหยอกล้อหรือเปล่า เสียงใครก็ไม่รู้นะทุกคนเมื่อกี้เนี่ย แปลกๆอะที่นี่ ผมว่าที่นี่ก็ไม่น่าจะมีอะไรแปลกๆนะแต่กลับได้ยินเสียงอะไรก็ไม่รู้เข้ามาเมื่อกี้เนี่ย ผมพยายามหาดูอยู่นะ ทุกคน เดี๋ยวผมหาดูรอบๆก่อนนะเหมือนผมรู้สึกได้ว่า มีใครมาซุ่มดู ผมอยู่บริเวณเนี้ย ผมเปิดกล้องหลังนะ ดูอยู่นะเมื่อกี้นะ ใครมาแอบดูก็ไม่รู้นะ ผมรู้สึกได้ หรือแม่นางตะเคียนที่สะกิดผม สื่อให้ผมรู้หรือเปล่าว่ามีคนแอบดูอยู่ อันนี้ก็น่าคิดนะทุกคน เหมือนเขาจะรู้ว่ามีคนตามผมมา แล้วก็แบบว่าสะกิดให้แบบ ดูอะไรสักอย่างนะ แอบมิดจริงๆนะพวกที่ตามผมมาเนี่ย แม่นางตะเคียนครับ แม่นางเจอใครหรือเปล่าครับถึง สะกิดผม แม่นาง พอจะรู้ไหมครับว่า มีคนตามผมมาใช่ไหมครับ พยายามหาดูนะ เดี๋ยวเข้าไปดูข้างในกันดีกว่า อยู่ข้างในนี่นะ เฮ้ย ทุกคนดอกอะไรก็ไม่รู้นะ เนี่ยสวยสวย เจอไหม มีสองต้นนะ มัวแต่ดูดอกไม้นะทุกคนเมื่อกี้นะสวย มันสวยนะจนลืมคิดว่าเหมือนมีคนแอบมองนะ ก็คงไม่มีอะไรหรอก ผมคิดว่าคงไม่มีอะไรหรอกนะ เดี๋ยวผมกลับมา รอแม่นางตะเคียนออกมาคุยกับผมดีกว่า ทุกคนครับ งั้นเดี๋ยวขอ หยุดคลิปไว้ตรงนี้ก่อนนะ ถ้าเจอแม่นางตะเคียนออกมาผมจะรีบถ่ายให้ทุกคนได้ดูนะ ผมจะขอนั่งพักและนั่งรอแม่นางตะเคียนตรงนี้ไปก่อน เดี๋ยวผมจะเซฟพลังงานแบตเตอรี่ไว้ด้วยนะ ตอนนี้ผมรู้สึกว่าแบตผมเหลือแค่ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ถ้าผมถ่ายไป กว่าแม่นางตะเคียนจะออกมาเนี่ย แบตผมหมดคงไม่ได้ถ่ายให้ดูกันนะ ไปทุกคน ครับตอนนี้แม่นางตะเคียนก็ได้ออกมาแล้วนะ เดี๋ยวผมจะขอตั้งกล้องตรงนี้ และเข้าไปพูดคุยกับแม่นางตะเคียนนะ ทุกคน เดี๋ยว ให้แม่นาง ผมจะเข้าไปกล่าวคำขอบคุณกับแม่นางตะเคียนนะ นี่ครับแม่นางที่ผม ได้พูดไว้กับแม่นางตะเคียนเมื่อครั้งก่อนว่าถ้าผมได้เจอผมจะนำของมาถวายแม่นางตะเคียนครับ
เจ้าเจอแล้วใช่ไหม
ครับ ผมต้องขอบคุณแม่นางตะเคียนมากๆเลยนะครับ ที่ ให้ผมได้เจอและช่วยเหลือผมนะครับ
ไม่เป็นไร
ครับท่าน ผมฝากท่านดูแลหมู่บ้านสายหมอกนี้ให้ผมด้วยนะครับ คือผมไม่ได้รับหน้าที่ดูแลที่ตรงนี้แล้วผม ต้องฝากแม่นางให้ช่วย ดูแลแทนผมทีนะครับ คอยดูแลคนในหมู่บ้านตรงนี้ให้เขาอยู่กันแบบร่มเย็นกันนะครับ
ได้ ขอให้เจ้าโชคดีนะ
ครับ
ข้าขอตัวก่อน
ครับท่าน ขอบคุณท่านมากๆครับ นะทุกคน แม่นางตะเคียนก็ได้มาบอกกับผมไว้เรียบร้อยแล้วนะว่า ไม่เป็นไรเขาก็ไม่ได้ เป็นคนที่ช่วยผมคนเดียวมีอีกหลายคนที่ช่วยเหลือผมนะ ก็ แม่นางตะเคียนก็ไปแล้วนะเขาบอกว่าขอตัวไปทำธุระก่อนนะเขามีธุระที่ต้องไปจัดการ และผมก็ได้บอกกับแม่นางตะเคียนว่าให้เขาดูแลหมู่บ้านไทรหมอกนี้แทนผมด้วยนะเพราะว่าผมไม่ได้รับหน้าที่หรือดูแลหมู่บ้านตรงนี้ละ ก็แม่นางตะเคียนก็รับปากนะว่าจะช่วยดูแลและให้หมู่บ้าน หมู่บ้านไทรหมอก และชาวบ้านเนี่ยอยู่กันอย่าง มีความสุขอยู่กันอย่างร่มเย็นนะ ก็ฝากพี่ๆทุกคน กดไลค์กดแชร์และให้กำลังใจผมด้วยนะจะได้มีคลิป ทำ จะได้ทำคลิปต่อๆไปให้พวกพี่ๆทุกคนได้รับชมกันนะไว้พบกันคลิปหน้าครับวันนี้เราก็ มา ขอขอบคุณแม่นางตะเคียนเสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วไปครับทุกคนผมขอปิดคลิปแล้วนะครับสวัสดีครับ